น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีไหนก็ต้องเสียใจ เอ้า
คืออารมณ์ดีแท้ว่า
โอ้ย อารมณ์ดีตั๊ว
เออ ถืกเลขบ่
บ่แล้ว
เอ้า แล้วถืกหยัง
ถืกน้องเมียนี่ล่ะ
โอ้ยเนาะ ถืกค้อน
แต่อนาคตน่ะบ่รู้ว่าสิถืกหยัง
ฮะ
บรรยากาศดีบ่มื้อนี้
ก็ดีแล้วเนาะ ฝนมันตกนี่
บ่ บ่อยากตินลิ้นตินลิ้นตินลิ้นตินแหน่บ่มื้อนี้
โอ้ย เป็นบ่ายเถอะ
เอ้า บรรยากาศมันชวนเนาะ
บ่
โอ้ย จะสิแพงไว้สิแตกหยัง
มันก็แพงไว้ล่ะเนาะ
ย้านมันหมดซั่นบ่
แม่น
เฮ้ย ยังเฮ็ดดูมันแฮงใหญ่ขึ้นเด้ล่ะ
โอ้ย บ่เชื่อดอก ไปตั๋วอันเด็กอนุบาลเขายังบ่เชื่อ
บ่เชื่อก็ลองไปเฮ็ดเบิ่ง
โอ้ย บ่อยากลอง
คิดพ้อสมัยแต่ก่อนซั้นดอก ฝนตกก็เลยร้องเพลงนี้ น้ำท่วม ขี่ควาย
คิดว่าคิดฮอดสมัยแต่ก่อนนี่ เอ้ย ฝนมา
โอ้ย อย่าเว้าหา
เป็นหยัง แน่ ว่าแล้วคิดฮอดเขาแหละ
ว่าแล้ว ขอให้มีอีหล่าอยู่ บ่ได้คิดฮอดไผเด้อ
โอ้ย สาธุเด้อ
อาตมาสิไปจั่งไหนเด้
พุ้นน่ะ
ลองเบิ่งซะแล้ว
บ่แม่นกั้นใจเว้าบ่หั่นน่ะ
บ่ได้กั้น กั้นใจตายแล้ว เว้าออกมา ปากจั่งใดใจจั่งซั้น ไม้ม้างแม่นว่าเป็นนางเอ้ย
<coughs>
เอ้า
เออ
หยังล่ะ
ไปเจอ ไปเจอคักเนาะ ซุมื้อนี้เนาะ
เจอไปเจอหยัง
เออ ออกหน้าออกตาคัก
เอ้า สิวบ่
บ่แล้ว
ออกหน้าออกตา
ควงน้องเมีย
เอาควงกันนะ อยู่เฮือนเดียวกันเนาะ นั่งอยู่เฮือนก็สิว่าควงเว้ย
เลย บ่ดีละ ถามเนี่ย
ถามหยัง
เอ๊ะ มะนาว
มะนาวใส่ มะนาวใส่
โอ้
โอ้ ย ขึ้นฮอดเนาะ
เขาแฮงว่ะ
ผู้สาวเก่า
มันบ่แม่น มันเคยอยู่เคยกินนำกันก็เลยหลงชื่อมันซื่อล่ะ
เนี่ย ดาวจ๋า ดาวจ๋าเด้
มันชื่อหยังก่อนนะ
ชื่อดาว
ดาวลำพอง หาเรื่องกูตายเลย
เออ แตงโม
เออ แตงโม
โอ้ยเนาะ
ถามนะ
ถามหยัง
เอื้อยกูกลับมามื้อใด
โอ้ เอื้อยเราบ่มาแล้ว เราเอาผัวใหม่เหรอแม่
อีหลีนะ ฝนเอ้ย เอาจั่งซี้อ้าย ขอให้อ้ายโชคดี
เออ
มีความสุข อย่าไปเจอไปเจอหลาย
เขาไปแล้วก็เขาไปเท่านั้นล่ะ โอ้ แม่นบ่อีหล่า
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวแม่
ถาม
ยายฝน เราเป็นซั่นอีหลีติ
เอ้าข่อยได้ยินเขาโทรมาหาข่อยว่าเอ้ยฝนเขาเอาผัวใหม่แล้วแหม
โอ้ยเนาะ
เป็นกะเด้อ
สาวบ้านนาโสภาเลิศล้น ชื่อว่าน้ำฝน นวลน้องเป็นคนขอนแก่น เราเอาอีหลีติ
เอาก็เอาอีหลี
คันเอาอีหลาได้บาดนี้
เอา
สิถิ่มอ้ายอยู่บ่
เอ้ยบ่ทิ่มดอกมีแต่อ้ายผู้เดียวหั้นแหละเนาะ
สิไปได้เนาะ แนวเอื้อยถิ่มไปแล้วน้องก็ถิ่มอีก
โอ้ยเขาบ่ใจดำปานนั้น
ตายแท้ๆเด้ บ่จักแล้วเป็นพี่เป็นน้องกันก็สิถิ่มก็สิถิ่มคือกัน
โอ้ย บ่คือกันแหมอ้าย นั่นแม่นเอื้อยอันนี้แม่นน้องแหม
บ่
แม่น
คันซั้นเราก็เอาจั่งซี้โลดเป็นหยัง
เอาจั่งใด
เราก็อยู่นำกันแบบเปิดเผยโลดเป็นหยัง
อีหลีบ่ เออฉันน้องไปเก็บเสื้อผ้า
จั่งใดมันก็ไปแล้ว
ไปห้องอ้ายเด้อ
แล้วก็ย้ายมาอยู่ห้องอ้ายมานอนนำกันโลด
เออ ไปกันเด้อซั่นน่ะ ไปกันเด้อ จ๊ะเอ๋ อิหยัง เอาเอาแหน่
หอบมาหยังผ้าห่มคือบ่มาห่มนำอ้าย
โอ้ยคนละผืนแล้วเนาะ
บ่
ไผสิห่มนำอ้ายแหมโอ้ยสบายจัง
บ่แม่นบ่ตั้ง
ฮะ
คันเอื้อยเจ้าเป็นจั่งซั้นอีหลีเราก็ถือว่าเรา เป็นผัวเป็นเมียเป็นทางการแล้วเด้บาดนี้ แม่นบ่ล่ะ
แม่นล่ะเนาะ
อีหล่า
หึ
มันสิเว้านำกูรึมันสิร้องสารพันก็เลย
เว้านำอ้ายแล้วเนาะข้อยก็คนมันอารมณ์ดีแล้วแหม
ว่า
พ่อก็เป็นทางรองแหน่
โอ้ย
อิ๊ว
ส่ำได้ผัวใหม่เมียใหม่เนาะเราบัด เริ่มต้นชีวิตเด้บาดนี้เราสิเอาลูกจักคน
โอ้ย เอาเดี๋ยวนับก่อน
คันได้ผู้หญิงก็พอเนาะคันได้ผู้หญิงก่อนก็พอ
เอา อืม
ว่าผู้ชายก็เฮงๆก็ได้แล้ว
อืม
เอาผู้หญิงอีกจักคนหนึ่ง
เออ
แต่ว่าผู้หญิงนี่เขาว่า
ฮะ
ต้องให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้เฮ็ดเอง
โอ้ บอกไป
ผู้ชายนั่นอ้ายเป็นผู้เฮ็ดเอง
เฮ็ดแนวใด
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งดอก
โอ้ย
แต่ว่าอีหล่า
เขินเด้เนี่ยมือจนลั่นเหมือนแหม
ก็ต้องเฮ็ดเองเด้อคันอยากได้ลูกสาว
ฮะ
ให้มันงามคือแม่เด้ออย่าให้มันงามคือพ่อ
เอาแล้วบ่
ถอด
อืม
ถอด
ถอดแล้ว
ถอดเอามาให้อ้ายดมเด้อถอด
เอ้าอยู่ไส
ก่อนสิดมแม่มันดมลูกมันก่อน โอ้ยชื่นใจกลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
รถจอดนี่เงียบตายแล้ว ตายห่าทางใดหมดวะ ห้องก็บ่ปากแหม ห้วยฮ้อนเว้ย คนหายหัวไปไสหมด ประตูก็เปิดอยู่ โอ้ โทรก็บ่รับ แม่งเอ้ย อย่าเห็นหน้าเด้อ เฒ่า
อุ้ย ถอดหมดแล้วไป
ถอดหมดแล้ว
เอาลูกผู้หญิงหรือเอาลูกผู้ชาย
เอ้า ก็เมื่อกี้อ้ายบอกว่าผู้หญิงแหม
ผู้หญิงก็ขึ้นมาเฮ็ดติล่ะ
โอ้ย บ่ซ่างเฮ็ด เอาผู้ชายจ้ะ
ผู้ชายบ่
จ้า
บ่ซ่างเฮ็ด
บ่
เอาเครื่องกลางก็ได้
เอา
เอาลูกกะเทย
โอ้ยเนาะ
เฒ่า เฒ่าสายัณ โอ้ย เฒ่าห่านี่ไปไสวะ ติ๊กอยู่
บ่แม่นเอื้อยฝนบ่
เปิดประตูให้แม่
ใส่คือว่ามันเอาผัวแล้ว
เอ้า ข่อยบ่ฮู้แหม ข่อยได้ยินเขาเว้า
เปิดให้แม่
เออ
โอ้ย ไป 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 ไปนี่เด้
ไป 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 ไปนี่ ไปนี่ โอ้ย ตายกูตาย โอ้ย อีนี่คือว่าเขาเอาผัวแล้ว
นั่นเปิดตายแล้วก็ประตูฮะ
ฮะ
นั่นเปิดให้ก่อนห้องบักโดนไหม
นอนบ่ฮู้เมีย
หานอนบ่ฮู้เมีย แล้วถอดผ้าให้หยังใส่นอนน่ะ
เอาถอดตัวมันจัง
โอ้โห ห้องเปิดยามเปิดซ่านะ ห้องเมื่อยได้ฮ้อนได้เนี่ย
คือว่า
คือว่าหยัง
คือว่าบ่มา
ผู้ใดว่าข่อยบ่มา
เขาว่าเจ้าเอาผัวแล้วเด้
ผู้ใดว่าข่อยเอาผัว
เขาเว้าหลายคนอยู่
หว่า เอาผัว เอาผัว ผัว
เอาอีหลีติ
เอา คือมีสองเตียงบัดนี้
ฮะ
เจ้าเอาเตียงนี้มาให้หยัง
ให้ลูกนอน
อ๋อ ให้ลูกนอน นี่ห้องผู้ใด ฮะ
ผ้าห่ม ผ้าห่มแห้งๆ ห่ม
อ่ะ ก็มีฮอตเสื้อในกางเกงในบ่เนี่ย ของไผ
ของแห้งๆ
แห้งติ่ง เห็นนู้น ของแตงโมน่ะ คือมันอยู่นี่ซะน่ะ
ฮะ
คือมาอยู่นี่
โอ้ มันว่ามันสิเข้ามาเอาผ้าไปซัก มันหอบไปบ่หมดติ มันสิไปซักให้อ้ายเขยนำ สงสัยมันเฮ็ดเหี่ย
ว่า นอนก็บ่รอบคอบเนาะ
เออ ไป เออ ไปพุ้นละ ห้องพุ้นละ มันจังบ่ไฟดูด
มาที่นึงก็ได้
โม แตงโม แตงโมมาทำไม เร็วๆ ออกมา เร็วๆ ไป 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 ไป
เอ้ย ไปแล้ววะ
เออ เร็วๆ เฮ้ย โอ้ย แม่งเอ้ย เกือบกูตาย เฮ้ย แม่งเอ้ย มา มา บ่บอกบ่กล่าว กูบ่โทรบอก เฮ้ย สาธุ ปกปักรักษาลูกหลานเด้อ